สิงหชัยเป็ดย่างเกลือโบราณค่ะ เป็นพนักงานโรงงานค่ะ แล้วก็แฟนก็โดนจ้างออกนี้ด้วย ก็เลยเอาเงินที่จ้างออกนะคะมาหาธุรกิจที่มันเป็นของตัวเอง หรือว่าธุรกิจเป็นของครอบครัวออกมาทำเองก่อนคนเดียวทำ Delivery อย่างเดียวค่ะ เป็ดย่างลาบเป็ด ต้มแซ่บเป็ด เป็ดคั่วเกลือ ยอดขายก็ได้อยู่นะคะ แต่มาเจอโควิดมันก็ไปเลยกับโควิด เกือบ1 ปีอะค่ะ ถึงได้ร้านที่นี่อะค่ะ เป็ดย่างเกลือของเรานะคะ จะหนังกรอบเนื้อนุ่มค่ะ ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาว แล้วก็สะอาดค่ะ มี 3 ไซส์นะคะ เป็ดที่ร้านจะมีไซส์ 250 280 แล้วก็ 320 ค่ะ มีขายแบบรับเป็ดไปทำตัวนี้เป็ดเราจะส่งให้ในตัวละ 150 บาท ได้น้ำหมักส่งน้ำหมักให้ด้วยนะคะ เป็นกิโล แล้วก็น้ำจิ้มเป็นกิโลนะคะ ถ้าเอาไปย่างขายก็จะขายตัวละ 320 บาทนะคะสำหรับเป็ดไซส์นี้กำไรจะตก 50 ถึง 100 บาทต่อตัวนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปย่างเองทำเองเราจะมีเป็ดน้ำหมักอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มอย่างนี้นะคะ ไซส์นี้นะคะ 2 กิโล 1.7 ถึง 2 กิโลนะคะ แกะเป็ดออกก่อนนะคะ แกะเป็ดออกจากถุง แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดเป็ด แล้วก็เอาผึ่งให้มันแห้ง แล้วก็เอาหมักค่ะ ใช้น้ำหมักตัวนี้เลยนะคะ ในการหมักไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะ หมักเป็ดประมาณ 10 ถึง 15 นาที แล้วก็ย่างหรืออบได้เลยค่ะ น้ำหมักตัวนี้นะคะ สามารถเก็บได้ 1-2 อาทิตย์นะคะ ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ น้ำจิ้มเก็บได้ 3-4 วันนะคะ ต้องเอาไว้ในตู้เย็นนะคะแฟรนไชส์อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นยกเซตเลย ได้อุปกรณ์พร้อม แบบนี้จะขายแฟรนไชส์อยู่ที่ 89,000 บาทค่ะ พร้อมเตาค่ะ พร้อมอุปกรณ์พร้อมขายเลยค่ะทางร้านนะคะ จะไปสอนวิธีทำน้ำจิ้มน้ำหมัก แล้วก็วิธีการทำเป็ด วิธีย่างเป็ด วิธีดูเป็ดว่าเป็ดสุก แบบไหนเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะให้ ถ้านำเป็ดไปขายจะขายคู่กับข้าวเหนียวส้มตำอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ลาบเป็ดต้มแซ่บเป็ดอย่างเงี้ยค่ะ เมนูเป็ดๆนะคะ ทำเลขอแนะนำเป็นใกล้แหล่งชุมชนนะคะ แล้วก็ใกล้ตลาดก็จะยิ่งดีค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ขาย 10 ตัวขึ้นไปนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ที่ 30 ตัวขึ้นไปค่ะ เขาบอกว่าหนังกรอบเนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวเลยค่ะ แล้วรสชาติอร่อยมากค่ะ เราจะดูให้ดูนะคะว่าหนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะ หนังจะเหลืองจะกรอบค่ะ พร้อมทานได้เลยค่ะ ไม่มีอาชีพไหนที่ยากนะคะ ถ้าเราตั้งใจแล้วก็หมั่นที่จะศึกษาธุรกิจของเราอยู่ตลอดเวลา หาความรู้ใหม่ๆมาเติมเต็มธุรกิจของเราอย่างเงี้ยค่ะ พัฒนาธุรกิจของเราไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่มีอะไรยากค่ะ เหนื่อยมันก็เป็นบางครั้งนะคะ เหนื่อยเวลาที่ลูกค้ามาเยอะๆเหนื่อย แต่ภูมิใจที่ลูกค้ามาทานผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์อร่อยแล้วลูกค้าบอกต่อก็ภูมิใจค่ะฝากร้านนะคะพิกัด ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลอุทัยนะคะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เชิญชวน ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจอยากมีอาชีพหรือธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ โทรมาสอบถามหรือว่าเข้ามาดูธุรกิจกับที่ทางร้านได้ค่ะ เปิด 8 โมงค่ะถึง 17 นาฬิกาค่ะ เปิดทุกวันนะคะ